ครับสวัสดีครับ สนามหนองกุงกระต่ายครับนัดวันที่14 มีนาคม ปี 64 ครับ นัดนี้มื้อนี้ครับเบิ่งกันช่วงที่2ตอนนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้งัวเขามาหลายครับ ช่วงแรกพาเบิ่งประเภทผูนะครับเนาะ พี่น้องหลายท่านหลายคนก็เรียกร้องมาครับก็จัดให้นะครับจัดให้ ช่วงนี้ก็สิเบิ่งแม่ลูกงัวแม่ประมาณนี้นะครับเนาะ แกมๆกันไหมนะครับเนาะนี่เบิ้งโคมแรกนี่ครับเป็นทพอเราจูงอยู่นี่อันทพออันโคมนี่แม่ลูกป่ะครับนี่
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ป่ะครับนี่
ลูกแม่
นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับบัดนี้มาเอาโคมนี่จักบาทเนาะครับ
คมนี่78ครับ
ห้องไว้78,000มื้อนี้มา3ตัวเนาะครับเนาะ กับแม่โคมแม่เดียวนี่เนาะ
แม่เดียวแม่
แม่นี่ท่านทับไปเป็นเนาะครับนี่
นี่พอท่านทับ
แม่นี่ท้องว่างเป็นงัวไทยบ้านเฮาครับสีขาว ตัวนี้ไทยบามันแล้วเนาะครับเนาะ อันแม่นี่ห้องจักบาทพอนี่
แม่นี่ว่า8,000 28
แม่นี่ห้อง 28ครับมี2ราคาให้เลือกนะครับเนาะ มักแม่ลูกลูกแม่
78
78ลูกที่2บ่ครับตัวนี้
ลูกแรกเด้ครับ
ตัวลูกแรกเลยบ่ครับโอ้
แม่มันทับไปแล้วที่
ตัวนี้ลูกแรกแม่ทับไว้4 เดือนแล้วทับโค้มไปคือกันเนาะ ทับโค้มตัวกันนี่ครับลูกแม่ติดเครื่องนี่ครับนี่คนนะ หางดีครับลูกเพิ่นเนาะครับ
หูดี
78กับ40กว่าครับสองเจ้านี่มาโคมหนึ่งกับแม่หนึ่งนะครับเนาะ พี่น้องมัก จังใดก็จะค่อยโทรมาถามต่อเอานะครับเนาะโทรมาเบอร์ใดพอ
เบอร์
ครับ
093
093
485 00
485 00
49
49 งัวยวนมาตะบันไหนครับนี่
ปทุมรัฐดูใหญ่
มาตะปทุมรัฐบ้านดูใหญ่เนาะอ่านครับมาตะบ้านดูใหญ่ปทุมรัฐครับนี่3ตัวครับเจ้านี่มาเบิ่งได้มัน ชัดๆแสงนะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ โอ้ลูกสาวเพิ่นโก้อยู่ด้วยครับเนี่ยครับ โก้งามอยู่ครับนี่แม่เพิ่นก็ หนาครับหนังหนาซาดีแม่เพิ่นเนาะหน้าตาใส่ได้ครับเพิ่นครับนี่ลูกสาวเพิ่นครับนี่ นี่ครับลูกแรกลูกที่2ทับไปแล้ว4 เดือนเพิ่นว่าสั่นนะครับเนาะ เอาครับนี่ ลูกงามเติบอยู่ครับลูกงามเติบอยู่ มาเบิ่ง ตัวต่อมาโคมต่อไปนะครับเนาะ อันนี้เป็นงัวแม่ เจ้าของ บ่เห็นเจ้าของบ่เบิ่งนะครับเนาะ ย่างไป หมองเพิ่นจับเสียกอยู่ครับนี่ ย่างมาเบิ่งนะครับเนาะ แม่นี่แม่ขาวคือสิแม่นแยกลูกแล้วครับนี่ เพิ่นต่อกันอยู่เนาะครับเนาะ เอาเบิ่งผูแก้มไปน้ำครับ 34,500 ครับตัวนี้ ก็สิถามมันแดงงามครับนี่แดงงาม คนรูปเด่นได้นะครับ ใช้ราคาสู้ฟังครับนี่เจ้าของเล่าครับนี่ จักตัวครับมาบ่นี่ ตัวนี้แม่นบ่ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
29,000
29,000โอ้ตัวนี้29,000นะครับเนาะเป็นงัวกะสิเข้าปีแล้วเนาะ ตัวนี้กะสิเข้าปีคือกันตัวนี้เนาะ
ปีคือกันล่ะ
ตัวนี้ค่อย30,000เนาะครับเนาะ
34,500
30,000เท่าไหร่ก่อน
4,000
4,500
4,000ก็ได้
เอา4,000ก็ได้ครับเอาไปเอามานะครับลดเลยครับนี่เพราะในต่อทำได้ลดแล้วนะครับนี่ครับโอ้บักหนารูปร่อเติบด้วยครับนี่คุณดีไหมตัวนี้ครับคุณดี ตัวนี้งวดถึกอีกตัวนึงนะครับ เอาพี่น้องสองตัวนี้มักตัวไหนบ่เนี่ย โทรมาต่อเอานะพอเนาะโทรมาเบอร์ใดครับ
เบอร์ 0867682854
เบอร์นี้นะครับเนาะ ครับทักมาได้ครับ
อยู่กันบ่ไง
อยู่บ่อใหญ่บ่หรือบือบ่พอ
ครับผม
โอ้อยู่บ่อใหญ่บ่หรือบือครับ มาเบิ่ง ไม่แม่นนี่ไงครับแก ประเภท ฮินดูบราซิลครับ สูง100เหยียบสิ70 60กว่าเนาะ
ครับผม
60กว่าแท้มีลูกบ่ครับตัวนี้
เสื่องเลยครับ
โอ้ทับแล้ว
ครับผมนี่ครับไปเสื่องมัน
มาเบิ่งใบทับเพิ่นครับบัดนี้
เสื่องวัน
096
ครับผมเสื่องวันที่5 มกราคม 64ครับผม
โอ้เขียนไว้นี่เลยเนาะ 5 มกรา464ปีนี้ปีไอเดือนวันหันเนาะ
ครับผม
ปีใหม่นี่ครับเจ้ามดเอกนะครับในท้องบัดนี้ ออกมาสิเป็นจังไดเนาะครับนี่โครงสร้างแม่บักใหญ่นี่ครับนี่ ยืนไกลให้ได้สูง165เด้อครับถ่วมหัวผมนี่165แท้ครับใส่ซีไว้ไปครับ ราคาจากบาทครับ
65,000
65,000นี่ห้องเนาะห้อง60,000นะครับเบิ่งคอดีนะครับนี่คอดีครับง้อใหญ่ๆนี่คอแบบนี้ถือว่าใส่ได้เนาะ ติดโบสมาหลายเติบเนาะติดโบสได้เลิกเติบอยู่ครับนี่ นมดีครับนมสีเต่า ลูกเด็กมันเนาะครับในท้อง
คู่ที่3ครับ
ลูกที่3ในท้อง พี่น้องราคานี่ครับ ซื้อไปรุ่นเอาซีไว้ครับมันสีงามสำใดออกมานี่ โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
061ครับ
061
657นะ
657
1321
1321
ว่าอยู่จตุวันแม่เรานะ
มาตาจตุรพักษ์พิมานเนาะครับเนาะมาตาจตุร้อยเอ็ดครับนี่ แม่ดำ แม่สาวดำ ของไผครับนี่แม่สาวดำ โอ้ผมเจ้าของเล่า นี่แม่สาวดำพูดเจ้าของเพิ่นชนราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
32,000จ้า
เท่าไหร่ก็ครับ
32,000จ้า
32,000
จ้า
โอ้ สูงสิเขาลอยซี่ด้วยนี่เอาสวยๆชนลอยซี่ครับชนลอยซี่นี่มองนี่ชนลอยซี่ครับแม่สาว ท่านขึ้นจากเทียไปเนาะครับ
จ้า
ท่านขึ้นจากเทียไป
ขายลูกแล้วออกไปเมื่อกี้ไม่ได้
โอ้พาลงมาตัวนึงแล้ว
จ้า
โอ้พาลงมาตัวนึงแล้ว โอ้มันยังได้สดอยู่ตัวนี้เนาะนี่ครับนมดีครับ แยกลูกไปตัวนึงนะครับ ได้สดอยู่ตัวนี้เนาะ ลูกแรกบ่ ลูกแรกครับเอาราคานี่ ใส่อีกตัวนึงครับมันนี้
หมูปู่จ้า
มาเบิ่งงัวผูเพิ่นครับมันนี่ครับมาสองตัวครับตัวผูครับ
ราคา34,000ทั้งคู่เลยจ้ะ
ตัวนี้34,000มาผูสองตัวเนาะ34,000นี่สูงอยู่130กว่าๆเกือบ404ครับนี่34,000เกือบเลยเบิ้งหางเบิ้งเล็บครับเล็บดีข้อไล่ครับอายุก็สิประมาณปี อันนี้ครับ ครับผมครับผมเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อนนะครับ อายุก็สิประมาณปีหน่อยๆเนาะ34,000ครับนี่อีกตัวนึงครับนี่เจ้านี้มาผูสองตัวครับมันนี่ โอ้มันนี่เบิ้งง้อผูอย่างสะใจเลยครับมันนี่ <laughs> ง้อผูบักหลายครับคำว่าหลายนี่ก็34,000กันครับนี่
จ้ะ
เล็บดีเล็บดีเนื้อหนังมังสาหนาครับนี่เป็นง้อน้อยครับเป็นง้อน้อยตัวนี้ติดดำมาหลายครับ ติดเครื่องไฮไลท์ครับนี่ สูงเกือบ404เอานอนครับลาเนาะ34,000ตัวนี้ก็34,000ตัวแม่นั่นเท่าไหร่ก่อน
32,000จ้ะ
ตัวแม่นั่น32,000ถือกกตัวเถอะครับ
จ้ะ
32,000ผมเอาตัวนั้นได้นะมันถือกงว่าเถอะครับ เอาอยากได้โทรมาหาเพิ่นมึงได้ครับบัดนี้โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
086ค่ะ
086
856 856ค่ะ
856
6571ค่ะ
6571 2ผู้กับ1แม่ครับโทรมาเบอร์นี้เลยนะครับงัวมาแตะใส่เนาะครับ
จากบลบือจ้ะ
มาตะบอระบือใกล้ๆกันเท่านี่เนาะครับเนาะอยากได้โทรมาเลยครับนี่ตัวแม่ถือก็ตัวเถอะครับพี่น้องบัดนี้ <laughs> เอาไปเป็นแม่บ้านเฮาเลี้ยงซ้ำนี่พอดีเนาะ
จ้ะพอดีจ้ะ
เงินบ่หลายซ้ำเพิ่นครับเอาซ้ำนี่แหละครับนี่
ประชาสัมพันธ์นะครับ ไปถึงพ่อค้านะครับ ท่านใดที่
นาครับเพศผู้นาดี
ไปซดประตูรถแต่ทางภาคสนามกับไปเบื้องแล้ว
เดือนกว่า
เมื่อเบิ่งประเภทแม่พันธุ์ครับเนี่ย
มีใบพร้อมครับ
กับบ่ได้อยู่น้ำ
แม่พันธุ์สีเท่าๆครับ
มีน้ำใจก็อยากให้มาคุย
แม่นี่แม่เท่า
บด
ติดบนมาเลยเนาะ
บดกับเครื่องดำ
เครื่องดำเต็มเลยครับแม่นี่เครื่องดำเต็ม ว่าสิเป็นหลังเป็นหู
ครับผม
หน้าขาเครื่องเพศตัวนี้สูง150ได้ไปครับนี่
ก็50
มี150น้อยๆเนาะ
ครับผม
นี่ครับตัวนี้สูงราคาจักบาทครับแม่นี่
แม่นี่ว่าอยากได้50,000ครับห้อง
แม่นี่อยากได้หาหมื่นท้องจักเดือนแล้วครับ
3 เดือนกว่าครับ
ท้อง3 เดือนก็ท้องแรก
ทับเดือนพฤศจิกาครับ
ท้องแรกคือท้องสอง
ท้องสองครับท้องสอง
ท้องที่สองครับ ทับเดือนทับอีหยังไว้เนาะครับนี่
ทับไอ้ แดงใบเล่ครับ
ทับแดงใบเล่
ครับผม
ตัวนี้ทับแดงใบเล่ตั้งท้องใน3 เดือนราคาเอา50,000มันบ่ครับ
ครับ50,000 ครับ
ห้องไว้
ครับผมคุยกันได้แน่ๆนิดๆบ่ห้องพันหลาย
50,000 ลูกที่สองในท้อง แต่ว่าก็ผ่านอยู่เหิมบ่หลาย
ครับ
พี่น้องอยากได้โทรมาเบอร์ใดครับ
063
063
0024
0024
769
769
ครับ
งวดอยู่ไสเนาะครับเนี่ย
ว่าอยู่นาคาครับ
อยู่หน้าคานะครับเอาบานนี้สิภาพ ไปเบิ่งด้านมันชัดๆนะครับเนาะ แม่นี่มีราคามีเบอร์ให้เรียบร้อยครับทอง3 เดือนเอาเบิ่งดาครับพกหางไง มี150อยู่ครับนี่150กว่าแท้ๆละ เครื่องดำ ฝ้อยหางเกือบจะหอนเรียบร้อยครับเรียบดีคองามครับ คอใช้ได้อันนี้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกอีกตัวหนึงนะครับเนาะนี่ ซื้อไปรุ่นเอาลูกแดงใบเล่3 เดือนนี่ครับสีออกมา แดงๆซ้ำๆ <laughs> สีเม็ดมะขามบ่นะครับเนาะแม่สีนี่เนาะครับแม่นี่อยากได้สนใจทักมาเบอร์ของหันนะครับเนาะง่วงกับมาตานาคาว่าปีครับนี่ กว้างช่วงขานี่ไงนั่นไหม
ครับนี่
ช่วงดากไงครับเฟียมดากไงขนาดเลยครับ
ต้องแล้วครับชัวร์
นี่เฟียมดากงามครับนี่ช่วงนี้งามไง เป็นตาเอาลูกง่ายละบ้านเฮาเอิ้นเนาะกันแม่นคนเป็นตาเอาลูกง่ายเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งเรื่องเพิ่นน้ำใต้น้ำรางเพิ่นครับนี่ เอามีมาหลายครับน้ำใต้น้ำรางมีมาหลายครับนี่ มีเห็นหลายครับ พี่น้องอยากได้ทักเอานะครับเนาะ แม่นี่แยกลูกตัวไหนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นมมันขัดนมมันขัดอยู่ด้วยครับในแม่นี่ สีแดงครับเอามักสีแดงครับงัวไทยบ้านเฮาไทยใหญ่เนาะครับเนาะ ไทยใหญ่หูกินครับ นม สีเต้ามันขัดครับแสดงว่าแยกลูกออกไปบาง 3-4 หมื่นนี่นะครับเนาะนี่สีแดงลอยประมาณ140ครับมาชนจักบาทครับแม่นี่
35,000ค่ะ
เปิดไว้อยู่35,000พี่น้อง35,000ครับ ได้สีแดงๆไปเลี้ยงคือกันครับ35,000นะครับ อยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นลูกตัวที่สองในท้องมาครับเนี่ยเอาต่อไปเนาะ
ค่ะ ลูกต่อไปค่ะ
ลูกต่อไปเป็นตัวที่สอง นี่คือลูกแรกเพิ่นเนาะครับนี่แยกลูกไป บ่ฮู้ว่าลูกเพศเมียเพศผู้มันหูเนาะ
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้โอ้
เอาไปขึ้นรถเมื่อเช้านี่ค่ะ
เอาขึ้นรถมือเศร้านี่ตัวผู้ครับนี่กำลังขึ้นทอนลูกอยู่ครับนี่
ลูกประมาณนั้นล่ะ
เอา ขั้นทับแล้วก็สิเศร้าขึ้นทอนลูกเนาะ
ค่ะ
ไปทับเอาพี่น้องมักพอได้ครับราคาอยู่เท่าไหร่ก่อนครับ
35,000ค่ะ
35,000นี่ครับโทรมาหาเพิ่นได้เลยครับนี่โทรมาเบอร์ไหนเนาะครับ
098
098
197
197
3074
3074ครับเงินบ่หลายคือเพิ่นครับตัวละแสนสองแสนซื้อบ่ได้ครับซ้ำนี่พอดีครับซื้อไปท่อมไปคุณน้องนะพี่น้องเนาะ นี่ครับนี่ จอยแน่จะน้อยนะครับเพราะว่าลูกกินนมออกไปหันนะครับปล่อยลูกเมื่อเช้านี่ครับนี่ สีแดงดีครับสีแดงดี เอามาเบิ่งว่าเพศผู้น้ำเนาะครับมื้อนี้ผู้เขาหลายกับผ้าเบิ่งหลายนะครับเนาะ เพศผู้เบิ่งตัวนี้ก็เนื้อหนังมังสาดีครับเป็นง้วนน้อยๆอยู่นะครับนี่ หนังหลายเนื้อหนังหนาครับตัวนี้ประเภทหนังหนาครับเนาะ มาเบิ่งของเพิ่นอีกตัวนึงครับ ตัวนี้ก็หนังหนาขนพันล้นครับเนาะครับเนาะขนพันล้นครับนี่ เบิ่งเล็บดีครับเล็บดี ตัวละ12,000 24,000โอ้ โหราคาถือตัวนี้ไหม24,000ห้องไว้ซื้อๆพี่น้อง นี่24,000ขนพันล้นทำได้นี่24,000ครับ นี่ครับ34,000ครับสองตัวรอๆนะครับนี่ประเภทสายเลี้ยงสายขุนพี่น้องเอาสำนีไปขุนใบกำลังพอดีพอดีนะครับเนาะ นี่เป็นง้วน้อยครับหันน้ำเลี้ยงดีๆนี่ก็ว่าแม่นโก้ฮักเติบอยู่ครับนี่หนาลึกตึดขึ้นเข้าเดียวมีกำไรครับนี่ ผู้จะไปขุนนะครับเนาะนี่ครับ24,000สองตัวครับ ตัวนี้ก็24,000ครับอ่ะพี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นเบอร์นี้นะครับเนาะผมสิถามเบอร์ให้24,000นี่เพิ่นว่าต่อได้ครับบ่แม่นราคาเอาเลยว่าซั่นว่า ห้องมาซื้อครับห้องเพื่อได้คุยกันว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนาะเบิ่งครับเล็บดีเล็บใส่ได้ครับ ก็เป็นงูน้อยความสูงก็สิอยู่ 120นะครับเนาะ ความสูง120ซ้ำแบบนี้คือ เป็นคุณได้ไงไหมครับกำไรงามครับอยากได้โทรมาหาเพิ่นมั้งเนาะครับเนาะที่ถามเบอร์โทรให้ครับ
บ่ของพี่
เอาโทรมา062
120
120
3206
3206นี่งัวเขาจะเลาะสนามนี่เนาะครับเนาะ ทักได้ตลอดเลยตลอด24แล้วนะครับเนาะ
สีมุม
72,000ลูกเพศผู้ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับ
60,000
62,000
67,000
โอ้67,000มีเบาสามเที่ยค่อยถือพี่น้องมือนี้ 67,000ครับเอาไหมแมนแค่ถือแค่ครับวันนี้67,000ครับ ลูกเพศผู้สีแดง แม่สีมุมมุมลูกตัวที่สอง แม่ท้องว่างอยู่นะครับเนาะ
ทับแล้ว
แม่ทับแล้วบัดนี้เอา
ทับพริกแดงไอเดือนหนึ่ง
แม่ทับพริกแดงนี่เดือนหนึ่งมีใบบ่นะครับ
มีอยู่ใบก็มีอยู่
ขอเบิ่งใบนะครับใบ ทับพริกแดงพี่น้องอ๋อเห็นลูกพริกแดงแล้วครับบัดนี้พริกแดงให้ลูกงามครับแดงดีเฟรมงาม นี่อ๋อนี่ครับใบ นี่ครับพริกแดง ทับวันที่7 กุมภาพันธ์ทับวังไหนนี่ต้นนี้เนาะมือคลอดกะ64
นี่มือติดมือติด
โอ้นี่มือติดเนาะมือสังเกตสัตว์เนาะ
เออมือทั้งเกียรติสัตว์
มือกับสัตว์เนาะครับนี่8 64มือคลอดนี่17 พฤศจิกายน64นี่ครับพริกแดงครับในท้อง นี่ครับพริกแดงงามงามครับประเภทสีไม่ต้องห่วงเลยครับเนี่ย สีมุมสีลูกพริกแดงเนี่ยออกบักซ้ำเลยครับออกเม็ดบักขามเลยครับทะลุมันออกมาเนาะ อันนี้ลูกตัวแม่คือสิคักเนาะลูกพริกแดงในท้องครับเพิ่งทับเดือนกุมภาพันธ์นี่เนาะครับเนาะ นี่ลูกไส้ตัวที่สอง ตัวที่สามในท้องพี่น้อง ห้องไว้อยู่ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
67
67,000พี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งครับบัดนี้ โทรมาเบอร์ใดครับ
093
093
467
467
2754
2754นี่ครับ แม่นี่กับลูกอันนี้ลูกเทพบ้านเนาะ
ลูกไทยบาท
ลูกเทพบ้านนี่ท่าทางเพิ่นก็โก้อยู่เด้ครับนี่พุ่นนะครับเนี่ยหนังหนาซาใหญ่เติบได้ขาใหญ่ครับตัวนี้ ขาใหญ่ขางาม เมียมันนี่ขาดีเล็บดีเอามาเบิ่งทาง ดากทางหางนะครับเนาะ นี่ครับดากหางเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับถือว่าสวยเลยครับนมก็ชัดดีงามครับงามนมชัดดีงามกล้ามเนื้อเพิ่นก็มีไหเบิ่งนะครับแม่นี่ สูง140กว่าๆครับ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ขอความร่วมมือไปทางเจ้าของรถหกล้อนะครับ
ประมาณ 145 เนาะ ความสูงครับ
หมายเลขป้ายทะเบียน 833079 บุรีรัมย์นะครับ
ครับอยากได้กระทักมาเบอร์นี้นะครับเนาะพริกแดงในท้อง
ไปยังถ่ายรูปบอกขึ้นนะตัวนี้
มาเบิงพอพันธุ์อีกตัวหนึงครับบัดนี้ไม่นี่ครับ เพศผู้ครับยืนบักจังกาเลยครับ สูงมี165แน่นอนครับ เบิ้งหนาครับบัดนี้ หนาฝรั่งครับดังฝรั่งครับดังโดงฝรั่งครับนี่หนานู่นโจโก้ครับ ตัวนี้เพิ่นก็สี พ่อบามันแม่กสิแม่ ฮินดูเนาะครับเนาะฮินดูบาซินครับนี่
มัน
จักบาทเลยพอตัวนี้
62,000ครับ
ตัวนี้ห้องไว้62,000พี่น้องอยากได้เอาไปเลยครับ62,000เอาไปทับได้ครับนี่ คุ้มฝอกคุ้มฝูงได้ครับขึ้นรถหาทับได้ งวดจักปีหรอพอ
2 ปี 3 เดือนนี่
งวด2 ปี 3 เดือนทับสบายครับไม่ต้องห่วงเลยครับ
กำลังเริ่มทับหอก็ได้10 กว่าแม่
ทับได้10 กว่าแม่
นะครับได้ประมาณ11แม่
ปลายไข่หำดำครับปลายไข่หำดำไข่หำใหญ่ครับ ตัวนี้ไข่หำใหญ่ พูดนะครับกะโหลกนี่ครับ60,000 กว่าหนามัน
หน้าฝรั่ง
เป็นหนาฝรั่ง หลังโหนกโหนกนุ่นๆครับนี่ เล็บดีนะครับเล็บดีตัวนี้ใส่ได้บ่ขี้กันเนาะ เล็บบ่ขี้กันสูงมี165แท้แน่นอนเลยครับนี่165แท้แน่นอนครับนี่ เพิ่นอยาก ให้คนพาไปหาทับตัวนี้ เอาอยากได้ทับมาหาทักไม้พอนะครับนี่ ตัวบักใหญ่นี่ครับนี่ เบอร์ใดพอ
เบอร์ 097
097
341
341
9905
9905ที่พอมาจากบ้านไหนพอ
มาจากบ้านหัวเรือ
หัวเรือว่าปีเนาะ
บ่หัวเรือตำบลแวงดงอำเภอยาง
อำเภอย่าง
ครับ
บ้านหัวเรือที
บ้านหัวเรือบ้านคุณน่ะบ้านหัวเรือบ้านโคกกระท้อนพุ่นน่ะ
บ้านหัวเรือบ้านโคกกระท่อน
ครับ
ตำบลแวงย่างเนาะ
ตำบลแวงดง
ตำบลแวงดง
อำเภอยาง
อำเภอย่างศรีสุราษฎร์โอ้มื้อนี้ว่าบ่ถึงหลายเที่ยแล้วครับ อำเภอย่างศรีสุราษฎร์ครับตัวนี้ ใหญ่สูงมีจังได๋ก็165แท้ๆแหละครับตัวนี้พี่น้องซื้อไปเอาขึ้นรถหาทับได้ครับนี่
เอาไปทับได้เลยเอาไปเดี๋ยวนี้ทับเดี๋ยวนี้เลย
เอาไปทับไปเลยเนาะ เอาไปนี่ทับเดี๋ยวนี้เลย
เพราะว่าเขาก็ได้10 กว่าแม่นึง
ราคาสำนีเนาะพอเนาะ
แม่น
ราคา60,000นี่เนาะครับเนาะ ครับอยากได้ทักมาเลยครับเนาะ เบิ่งใหญ่ๆแล้วก็เบิ่งน้อยๆงามๆครับนี่ หน้างามลำตัวดีหนังหนาเล็บได้ เรื่องงามไข่หำลังปงติปีออกมาครับปลายหำดำ สีเข้มนะครับนี่
35ครับ
35 พันนะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้ว่าสั่นเด้นี่ครับ
ต่อได้ครับ
35,000ครับ ครับ นี่ครับ
จับได้ใบได้ครับจับได้ใบ
เพิ่นกันแล้ว ต่อรองให้ต่อสีงามครับนี่สีงาม
สีแดงครับ
เม็ดสีดีครับติดเครื่องมาเลยนะครับเนาะ ติดเครื่องมาเลย
ติดเครื่องครับหูดำปลายหางดำ
นี่ครับ หูยาวจากหน่อยนึง
35,000
35,000เอาพี่น้อง35,000นี่ครับเบิ่งขาเบิ่งเล็บ จักปีละ
การที่หอดไว้นี่ละ12 เดือนน่ะ
12 เดือนใกล้สิฮอดแล้ว สิชนปีแล้วครับนี่
ครับสุดปีได้ร่องแล้ว
งามครับหนังดีหนังดีเกลี้ยงดีหนังหนาดีครับตัวนี้35,000งวดสิเข้าปีครับพี่น้องมักจังซี่ครับสีแดงแป๊ดโทรมาหา
ไปเตี้ยเด้อ
ยายเตี้ยเสียเหลียงครับ
ครับไปเตี้ยเสียแล้ว
ยายเตี้ย เบอร์ไหนครับยายเตี้ย
093
093
416
416
4185
4185
ครับติดต่อได้เดี๋ยวนี้เลยครับ
ติดต่อมาเลยนะพอเนาะ
มาช่วงนี้แหละได้ราคาถือครับ ส่งถึงทีครับ
ส่งหอดบ้านหอดซอง
ครับ
มาครับ
50 โลส่งเบิด
ส่งหอดบ้านหอดซองซื้อไว้โทรสั่งซื้อไว้กะ เตรียม รับขนพันเลยนะครับเนาะนี่ มื้อนี้สนามมื้อนี้คนมาหลายครับมาซื้อหลายนะครับเนาะ งวดเถิกกับเขาหลายนะครับเนาะงวดเถิกเขาหลายเอามื้อนี้เบิ่งเพจผู้แบบจุๆใจนะครับเนาะ บางคลิปผมก็เฮ็ดลงตาแม่ลูกนะครับ คลิปนี้พี่น้อง FC เฮาก็เรียกร้องมาอยากเบิ่งเพจผู้หลายๆนะครับแล้วก็คลิปแรกก็ เพจผู้หลายครับคลิปที่2นี่ก็ผู้หลายก็แกมกันไปนำนะพี่น้องเนาะเบิ่ง เพจเมียแม่ลูกแกมกันไปนำพี่น้องเนาะครับเนาะ
เขาไปเรื่อยอยู่
บ่เบิ่งงัวแม่สีดำครับพี่น้องมักสีดำๆมุมๆนะครับเนาะ นี่พามาเบิ่งครับแม่นี่ครับ เบิ่งหน้าเขาเพิ่นลงนะครับเขาลง แม่สีดำครับ ท้อง3 เดือน โอ้แม่นี่ม่านได้3 เดือนแล้วพะนะ ลูกได้ครับในท้องน่ะ
พี่ไว้
ลูกของซีไว้ม่านได้3 เดือนทับไป3 เดือนแล้ว ตัวในท้องนี่ตัวที่ใดเนาะครับ
ตัวที่สาม
ตัวที่3ตัวในท้องตัวที่3งวดดำพื้นแดงนะครับนี่ นี่ครับนี่ เล็บเบิ้งเล็บเพิ่นครับเล็บดีเบิ้งช่วงล่างช่วงใต้เพิ่นเอาครับ น้ำใต้น้ำล่างเพิ่นก็มาโอเคครับนี่มีให้เห็นหลายอยู่ครับนี่ เป็นสีดำครับหรือบ้านเฮาเอิ้นว่างวดพื้นแดงครับ นี่ครับ ลำตัวยาวครับนี่ลำตัวยาวสูง145มี145นะครับเนาะ มี145สิมา50แหละครับแม่นี่ ราคาเปิดอยู่เท่าไหร่เนาะครับ
ครับเปิดอยู่
เท่าไหร่ก็ครับ 43,000แม่นี่เพิ่นห้องไว้อยู่ 43,000ครับทอง CY096 ราคา43เนี่ยห้องไว้ต่อได้เนาะ อันนี้ข้อมูลจากเจ้าของงัวนะครับเนาะพี่น้องอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นครับ
เอาประแสงเอามาเบิด
โทรมาเบอร์ใดเนาะครับบัดนี้
เบอร์โทรให้เพิ่นแหน่
080
080
721
721
9874
9874งัวมาตาบ้านไหนเนาะครับเนี่ย มาตาน้องแก่พยักอ๋อครับมาตา บ้านน้องแก่อำเภอพยัคฆ์ครับผมมีใสเนาะครับเนาะนี่สีแบบนี้ครับ เอามาเบิ่งแม่นี่ต่อครับบัดนี้เป็นงัวไทยบ้านเนาะครับผู้เงินหน่อยเงินบ่หลายซ้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกเพศผู้ลูกใดมันเนาะครับตัวนี้ ลูกตัวใดมันครับนี่ ลูกตัวที่สี่ นี่ครับแม่นี่ลูกตัวที่สี่ลูกเพศผู้นะครับเนาะ แม่มันก็จะสูงอยู่125ประมาณนี้นะครับความสูงของแม่เพิ่นเนาะครับเนาะอ้างดีครับอ้างดี ลำตัวใส่ได้ครับ หนังยังพอมีให้เห็นนะครับหนังหนาดีอยู่ครับแม่นี่ครับงัวไทยบ้านเฮาครับผู้ใดเงิน บ่สูงเงินบ่หลายนะครับเอาแบบนี้ไปเลี้ยงได้ครับนี่ ลูกเพศผู้ราคา เท่าไหร่ครับ เปิดไว้28พี่น้อง28โทรมาเบอร์ใดครับ28เนี่ย เบอร์ว่าหันบ่ เบอร์ว่าหันนะครับนี่28,000นะครับเนาะเบอร์เดียวกันกับแม่ ดำๆนี่ครับ28,000ครับนี่ โอ้ง้อหมองนี่หลายครับนี่ เขาสร้างราศีบักย่างหลายที่เป็นกลุ่มเลยครับมันนี่
อันนี้ว่าพญาสายดอก
โอ้นี่ง้อยายสายติ
แม่
เจ้าของเราอยู่ทางไหนล่ะ โอ้พุ่นน่ะโอ้พุ่นเจ้าของเพิ่นกำลังขายง้ออยู่ครับนี่ เอาครับจบอยู่ไสบ่ได้ดอกน้องจากจบอยู่ภายในสายนี่แหละครับนี่ <laughs> มาสนามหนองกุง พูดครับเล่ากำลังขายง้อยางตลอดเลยครับเนี่ย เป็นตาส้นคนดีแท้นี่แม่ง้อภายในสายนี่แม่ เอาครับบัดนี้มาพ่อพญาสายสวัสดีครับพญาสายครับ
สวัสดีคร
โอั้นี่ว่าหันอยู่ผมเดียวอยู่ทางเพิ่น
บ
แต่ขายง้ออยู่มาจากตัวใหญ่มื้อนี่
ว่ามื้อนี้23โต
23ตัวปาด
ครับไปขายเลย 4โต
ขายได้4ตัวขายได้น้อยๆด้วยมื้อนี้แม่
ครับตัวละ100 200นึงดอก
โอ้มื้อนี้ขายได้มันจะขายได้4ตัว
45,000
อันนี้แม่ลูกกันบ่
แม่ลูกลูกผู้
ลูกผู้ นั่นบ่ลูกมันน่ะ
45,000นี่ลูกตัวผู้นี่
โอ้ตัวนี้45,000
ครับตัวนี้ 18,500 ตัวผู้
โอ้ ตัวนี้ 18โอ้เป็นตาไปเฮ็ดเนื้อดีแท้
ครับตัวนี้40,000 37,000 47,000เนี่ยอันนี้ 47,000
ตัวนี้ 47,000สีขาวขาว
ครับ
สีมันจะลูกได้ลูกแม่ลูกผู้พ่อนี่ลูกผู้
ลูกผู้
ลูกผู้47,000
อันนี้50,000
อันลูกแม่บ่ตัวนี้
อันนี้ลูกแม่แต่ลูกก็ให้ 20,000กว่าแล้วล่ะ
โอ้นี่ครับ ตัวนี้ลูกแม่
บ่แยก
50,000นี่ครับนี่
50,000กว่า
สีเม็ดเขาด้วยครับนี่สีเม็ดเขา
อันนี้55,000
อันนี้55,000
อันนี้27,000
เท่าไหร่ก่อน
27,000
27,000โอ้มันตาเลี้ยงตัวนี้แม่หนังหนาได้ยังสายตัวนี้เนาะ
ครับตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้บ่
ครับ
โอ้มันตั้งหนาดีครับตัวนี้
นี่15,000
ราคา15,000ก็มี
ครับ
ตัวแม่ตัวผู้ยังสาย
อันตัวแม่ว่าถือกันลดลงมาเรื่อยๆบ่ยากดอก
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ โอ้นี่ครับ10เท่าไหร่ก่อนยังสายเนี่ย
เอาไปขายกินต่อไป
เฮ็ดเนื้อติโอ้ยมันตัวแม่ไปเหรอ
มื้อนั้นขามันโอ้ยแซ่บกักไว้
มันตัวแม่ผมบ่อยากได้ดอก
ไปใส่ตู้เย็นไว้500กินผู้เดียวหมดเสีย
คือเบิ่นผู้สาวไปกินน้ำ
อ๋อบ่กล้าสนใจดอก
<laughs> แม่นเหมือนบ่นี่สายอยู่นี่
แม่น
โอ้ครับเนี่ย
นี่ขายับ
นี่ขาจักขายับโอ้ครับตัวนี้ขายับนี่เราบอกว่าขายับด้วยครับนี่ตัวนี้
ขามันยับ ขามันยับผมก็ต้องเอาไป
บ่ต้องเอาไป
พี่
เอาไปทางอีกบ่เนี่ย
เนี่ยมันเป็นเตาแม่นี่ล่ะ
โอ้แม่นี่งามกว่าหมู่มันบ่
เนี่ย57,000
50,000กว่านี่โอ้แม่นี่ออกสีเม็ดเขาเนาะลูกก็งามสูงอยู่140พอดีเนาะยายสายเนาะ
ครับลูกเดียว
แม่นี่ครับ ลูกเดียวลูกแรก
ที่นั่นสองลูกที่นั่นสองลูกแล้ว
อันแม่เขาง่อนสองลูก
ครับไปผูกทุกคนขันไปสัมผัสมันไกล
โอ้เลยผูกไว้เอานี่เอาด้วยกันเลย
เขาเผาอยู่บนคนไทยเผาอยู่บน
โอ้ใส่ไทยอยู่ใส่ไทยอ่ะ
ไทยอยู่บนต้องผมทำสาหมดละ
โอ้ยของน้ำสาวเพิ่นบ่ โอ
นั่นอยู่บนมันใกล้กันบ่ได้หรอกพวกนั้นว่ามันหายมันต่ำกัน
้ อยู่พุ่น ครับ งัวมันหายตามกันมื้อนี้แยกกันอยู่บ่
คนละ แยก
แยกกันอยู่มันนี่ไงสายขายไปแล้ว
บาทีนั่น มื้อนี้
ขายอยู่กลุ่มนี้ได้4ตัวแล้ว
มื้อนั้นมื้อนี้เขาไปลาบงัวกิน
มื้อนี้ ไปมื้อนี้ผมมีงานต่ออยู่ครับมื้อนี้มื้อรุ่นเอามื้อรุ่นนะยายสายเนาะ
ที่ ครับ
ครับมื้อนี้
ว่ามื้อนี้
พาถามเบิ่งงัวยายสายครับมื้อนี้เรามา เราขายได้4ตัวแล้วครับมื้อนี้
ขายสี่โตตัวละ100
ครับ
200ไปค่าซื้อค่ากับข้าวกินท่านผู้ชมเอ้ย
<laughs> ได้ตัวละ100 200พอได้ซื้อค่ากับข้าว
ครับ
มื้อนี้ท่านได้ซื้อลอตเตอรี่บ้างไปเอา
เสียวอยู่ดอกจักสองใบอยู่ดอก
ท่านซื้อไป
บ้านน้องบัวก็ถือ12 ล้าน
ยังบ่ไปซื้อน้ำเขาบ่เนี่ย
บ้านหมอหนึ่งอันบอมเซลเอาส้นอยู่บ่ล่ะกรุงเทพบ่ล่ะมหานครบ่ล่ะ
โอ้ เขาซื้ออยู่พุ่นติ
บ้านนี้ผู้หนึ่งอัน จกสลากบริษัทถือ
เจอ
รถป้ายแดงอันได้
โอ้
ป้ายแดงมามุ่งอยู่หั่นล่ะมุ
โชคดีโชคดีเนาะ
่งของรถอยู่พ่อเพิ่นน่ะ
จังแม่นเพิ่นโชคดีครับเนาะ
บ้านนี้ถือรางวัลที่สองบ่ได้เท่าไหร่บ่นี่ถือรางวัลที่ลอตเตอรี่รางวัลที่สองอีก
ที่สองก็สิอยู่วัง 3-4 แสนนี่แหละวะ
โอ้บ่ถึงล้านดอกว่าติ
บ่ถึงล้านบ่ถึงล้านครับที่สอง
โอ้มันก็เชิงรถปิกอัพมันก็สิล้านกว่า
โอ้ขับรถปิกอัพพร้อมเนาะ
โชคลาภเลี้ยงคนแซวอยู่หั่น
ผู้เดียวบ่เทิงที่สองเทิงรถปิกอัพผู้เดียวติ
รถปิกอัพเชิงถือรางวัลที่สองแต่อีหนึ่งนั่นอันบ้านหนองบัวซุ่มคือกันนั่นล่ะ
โอ้ ครับ บ้านเดียวกัน
ตำบลนาภูมิอำเภอยางศรีสุราษฎร์นี่ล่ะถือ12 ล้าน
ตำบลนาโพ 12 ล้าน
ถือไปว่าหั่นล่ะ
คือบ่มาขายอยู่นาเฉียกเนี่ย
เนาะ
ลอตเตอรี่แม่
อันไปอยู่แต่ในกรุงเทพพุ่นเนาะ
บัดนี้เฮาบ่ต้องซื้อเด้อ
อันแซวเฮานี่
ลอตเตอรี่ขายอยู่นี่เฮาบ่ต้องซื้อดอกเขาบ่เอาเงินล้านมา
บ่สิซื้ออยู่ดอกนัดนี้สิซื้อจัก4ใบอยู่
ไปซื้อเขตอำเภอย่างคนนี้พอ
ที่เดี๋ยวเขาจะมาขายอยู่นี่ล่ะ
ไปซื้อเขตอำเภอย่างเขาจงคอยมีรางวัลที่หนึ่งไหม
มันสิมานี่ล่ะเขาถือกับบ่ยากดอกเฮากันเอง
แม่นบ่ ถือปิดสนามเดียงเลย
เนี่ยเขาเอาตัวนี้ไปขายกินตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ติ เท่าไหร่ครับนี่
8,500 18,500
18,500เฮ้ยวาง16เดี๋ยวบ่น้อยเนาะเอา16ผมเอาเลยเอา
บ่แม่นเขาสิไปขันกันและล่ะอย่าปาก
นั่นแล้ว เอา16อ่ะ
นี่อ้วนกันมาข้อกันนี่
เอาไปหารกันก็ได้อ่ะ16เอาผมเอาเลยตัวนี้ ต่อได้อยู่ตัวก็สิห้องบักได้บักนั่นติ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเฮากันเอง
<laughs> อ่ะครับ
นี่แม่นี่ก็แม่น
นี่งัวใหญ่สายมีมาหลายครับมันนี่
นี่
ใส่แม่ใด
แม่นี่
แม่รูปอยู่น่ะ
แม่นี่36,000
แม่นี่36,000
แม่นั่น33,000
แม่นั่น 33,000
แม่นั่นทับแล้วแม่นี่บ่ทันได้ทับ
แม่นี่แม่สาว
แม่นี่แม่สาว
สีออกเหลืองๆเนาะสีออกเม็ดเขาแม่นั่นสีขาวๆเอาครับ
ครับแม่นั่นสีขาวนั่นทับแล้วนี่บ่ทันทับ
มักงัวใหญ่สายตัวใดโทรมาหาเล่ารถ
โอ้มักพี่แล้วพี่แม่ผมมักพี่แล้ว
มักแม่ลูกนี่บ่
ท่านผู้ชมคือบ่มาซื้อมื้อนั้นไปส่งผมเหรอ
รถให้เอาสิไปรถได้เท่าไหร่แม่นี่ผมสิต่อให้ท่านผู้ชมเลย
บ่ว่า
รถบ่รถเท่าไหร่
ห้อง
ลองว่าบ่
57,500คันเดียว เกรงใจผู้นี้ เอาไปเลย6,500ลดให้1,000เลย
รถไหน1,000เลย
แต่ลูกก็
โอ้
22,000แล้ว
รถไหน1,000เลยครับตัวนี้เอาพี่น้องโทรมารถมาเนี่ยบัดนี้เดี๋ยวบอกเบอร์โทรมาเนี่ยบอกเบอร์โทร
ลดให้ 1,000 เลย เบอร์โทรตัวนั้นล่ะ
มันผมหาบ่เห็น
บ่เห็นกับจำไม่ได้แล้วบ่ได้เอามา
นั่น บ่เขียนไว้ติบ่เขียนไว้ติ
บ่เขียนดอก
ผมจำบ่ได้แม่เบอร์โทรแม่
เอาเบอร์นั่นล่ะ
เอาขายงัวต่อเด้อผมค้นหาเบอร์ก่อนเด้อ
ครับ
ผมค้นหาเบอร์ก่อน
สวัสดีด้วยท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคลิปนี้นะนี่ก็ปิดกันอยู่นี่นะครับปิดกับอยู่พญาสายทองนี่นะครับเนาะผู้อยากได้งัวพญาสายทองก็ลองค้นหาเบอร์แล้วเบิ่งนะครับถามผมก็หาเบอร์เล่าเบิ่งนะครับเนาะ เล่าก็จำเบอร์บ่ได้นะครับเอาครับคลิปหน้าคลิปใหม่พอกันไหมนะครับคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ่มันเหลือ4 ตัวบ่เหลือม้วน เหลืออยู่4 ตัวเดี๋ยวนี้